จะไปไหนกันต่อ
วันนี้เราจะมีการเดินทางไปที่นครราชสีมานะคะ เอ๊ะ ไปไหนกันเอ่ย
ไปดูเขาแข่งโปงลาง ชิงแชมป์
เชียร์ทุกวงให้กำลังใจศิลปินทุกวง แต่วันนี้เราจะไปดูน้องๆเรานะคะ วงโปงลางศิลป์อีสาน
โพลสามทีมแรกที่ดูจากอ่ากระแสโซเชียลนะแต่ของแต่ละคนเอาเฉพาะกระแสโซเชียลแบบ no drama
หลังจากที่เมื่อคืนมาหอดเคาะเลย เคาะได้เลย สามทีมสุดท้าย ไม่เรียงลำดับนะ อัคฮาศิลป์ สินไซสายในลำตะคอง
แล้วสิ่งนี้สารเตา
เมื่อคืนไม่มีโซเชียลให้ดูไงศิลป์อีสานเออว่า
อ๋อเราวัดจากโซเชียลเนาะเหมือนกันเลยสามทีมแรกตอนนี้
โอ้โอ้เหมือนกันเลยเหรอ
พอดูหน้างานเสร็จเราจะมา มีโพลอีกโพลหนึ่งสามทีมจะเปลี่ยนจากนี้ไหมตีไม่มีโพลจริงเหรอ
อ่า อ่ะมีหน่อย ปฐมปฐมปฐมจบ
โอเคเดี๋ยวเราไปถามคนอื่นบ้างว่าสามทีมของในใจตอนนี้ตามกระแสโซเชียลจะเป็นทีมไหนบ้าง
ไฮซุมนี่อูบีมใส่เสียขาวเวิร์นะสู
บอได้นัดกัน
มือเจ้านี่กลัวสิใส่แล้ว
ขอถามโพลอ่ะสามทีมในใจอิงจากกระแสโซเชียลนะคะไม่ต้องอิงจากอะไร
เออ
ไม่ต้องเรียงลำดับด้วย
ก็ต้องเลี้ยงลำดับอาคาหาดหนึ่ง
เอาเพราะว่าเรา เราดูจาก
อ่ะอากาฮานหนึ่ง
ไซแนนหนึ่ง
ไซแนนหนึ่ง
เออ
ซินไซหนึ่ง
เหมือนกูเลย
เหมือนเราเลยอ่ะ แต่เราก็อยากให้กำลังใจสิงห์อีสานนะ
ยังเชียร์น้องอยู่
เออแต่ว่าซินอีสานปีนี้ทำไมมิดจังเลยอ่ะ
ใช่อันนี้เราวัดจากกระแสโซเชียลเราก็เลยยังไม่ให้สิงห์อีสาน
แล้วเดี๋ยวหน้างานเราขอใหม่
เดี๋ยวหน้างานจะมีโพลใหม่อีก
อ่าโอเค
ตอนนี้เราถึงโคราชแล้ว ห้องเครื่องคุณเต่ากับดาดาอีเจแดงเข้าห้องน้ำอยู่
เป็น feel แบบซันเมื่อกี้ไปของน้ำกับแบบซันเด้แล้วถ้าแบบเป็นน้องๆที่กำลังจะรอแข่งอ่ะความรู้สึกมันจะแบบว้าวขนาดไหนกดดันอยู่เด้เธอ ขนาดเขาเป็นแบบผู้ชมเฉยๆจ้ะ
กดดันเวอร์
เขาก็ยังกดดันอยู่
ตอนนี้โพลยังไม่เปลี่ยนยังเป็นโพลเดิมอยู่อาจจะเปลี่ยนอยู่นะถ้าแข่งเสร็จ
ไม่ได้ อ๋อโอเคโอเค เชิญครับเชิญครับเรียนเชิญ เชิญครับเรียนเชิญอย่างนี้นะ พี่หนุ่มครับตอนนี้
ก็อาจจะมาผู้เดียว จ้า ตำนานอยู่
ไงคะ อ่าทุนใจอยู่แบบ
เออชื่นใจเวอร์
ก็โอเคอยู่
ก็ยังเฮ็ดได้หายใจโล่งอยู่
สู้ไหมคะ ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
นักร้องกำลังแต่งหน้าค่ะแต่งดูน้องปาล์มสารหัสศูนย์ห้าเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ทำอะไรคะ
ถ้าเป็นเซตเลยเขาก็ต้องแบบ มีรูปมีเอยเนี่ย
ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวต้องครบ story ต้องแน่น เรามาไกล
ไม่ได้เจอตั้งแบบยี่สิบปี
เพื่อนมาถึงที่เนาะ
จะดูแลดูยังไงเนอะ
โอ้ยพี่สาว
และนี่คือทั้ง ห้า ทีมที่เข้ารอบการประกวดในวันนี้ขอ
พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา
ตัวแม่รุ่นสิบสามเข้ามา เอาว้าวตัวแม่รุ่นสิบสี่ตัวนี้เอ็ดปราฮิม
ค่ะก็จะได้
โค้ชงานไม่ใหญ่แน่นะ
ไม่ใหญ่มากเลยเต่า
นี่ตัวท็อป นี่ตัวดีนี่นี่ตัวดีนี่ตัวดี
แบบรอมึงมากในการแข่งขันรอมึงมาก
มันรออยู่คนเดียวอ่ะ
เพิ่งมาถึงค่ะบอกเลยว่า ออกจากบ้านสิบโมงเช้านะคะเราก็มาแบบเรื่อยๆค่ะร้อยกว่า
เหมือนเขาอ่ะรอเธอนะเพราะว่าเธอมาปุ๊บเขาเริ่มเลย
เลิศให้เกียรตินะ
สุขสมแดนดังดาวไทยเฮาได้สนที นี่แล้วบารมีพระพันปีแพ้ขจรควบคุมจังใดว่าสุมเลิงสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพยอมสุขภาษีเสวตเบืองปินแต่งแต่งให้หอมจำปีจำปาว่าผู้พองสีน้ำนอมนมเด้อ ขอให้เลิงเลิงเย็นอย่ามีหอน สมภาวรวอนวายวาเธอ
ตอนนี้คือไม่มั่นใจในโพลตัวเองมากนะ ก็ อยากเปลี่ยนโพลแต่ว่าคือเต่าบอกว่า รอชมก่อนให้ครบทุกวงก่อน เออจะคอยเปลี่ยนโพลเนาะแต่ว่าก็แบบประทับใจอยู่วงแรก
โหอาจจะเปลี่ยน เดี๋ยวรอดูให้ครบก่อน ตอนนี้เอาไว้ในใจก่อน สักครู่อีกสักประมาณสี่วงพอดีเลย อีกสี่วงปุ๊บเคาะเลยจบ
ตื่นเต้นไหมคะ
เกือบสุดท้าย
ตื่นเต้นมาก ดูจากสีหน้าเนาะ
สองสามสี่ ยากยากยาก ยากยาก อ่อนป่วยด้วยมา พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหน้าเวลาผัดมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดด่วนมาเมื่อนี้ลูกหลานวงโปงลางอาคาหาสีจากจังหวัดมหาสารคามขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เอานักแสดงไม่
สาธุเด้อ เจ้าสิเป็นคนไทย
น้ำตาไหลเวอร์ น้ำตาไหลเวอร์ เธอศิลป์อีสานเขาคือก็คือศิลป์อีสานเนาะอืม ศิลป์อีสานก็คือศิลป์อีสานเซอร์ไพรส์เวอร์เซอร์ไพรส์เวอร์
ตอนนี้ศิลป์อีสานแข่งเสร็จแล้วเราก็เลยออกมาเข้าห้องน้ำ
ตอนแรกมันเหมือนแบบว่าแอบ กังวล แอบกดดันแบบว่าศิลป์อีสานมันไม่ได้มีแบบว่า กระแสโซเชียลอหย่างสิแม่บ่อัปเดตบ่อีหยังเขาซุ่มมาก ทีนี้พอแบบแข่งเสร็จปุ๊บ เธอศิลป์อีสานก็คือศิลป์อีสาน ก็ดูคลิป Lookbad ก็แล้วกันว่า อันนั้นคืออธิบายนะคะ
น้ำตาท่วมโคราช
อ่ะอันนี้คือ <laughs> อันนี้คือแบบน้ำตาท่วมโคราชมีอยู่จริง
เพลงเพราะมาก แต่เอาจริงๆก็คือได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแล้วนะ เพราะว่าแบบพอใจแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกสองวงที่เหลือ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ มาทันสีสันพอดี วันหยุดวันหยุดรถติดเวอร์
มาเชียร์ศิลป์อีสานโดยเฉพาะเลยนะคะ
อันนี้ศิลป์อีสานรุ่นไหนคะ
ปี สองห้าห้าหก ค่ะ ห้าหก นะคะ ปี ห้าหก นะคะ
สื่อแน่ แน่ใครดีวะนี่ ไปละแปดสิบบาทจ้าสนใจมาจ้า
มาแน่ค่ะ
ว้าวสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่อดีตนักร้องสิงห์อีสานนี่ค่ะ อดีตนางเกาะ
อดีตนางเกาะด้วยถือว่าเราเป็นรุ่นพี่เรากันนะคะวันนี้ทราบข่าวว่ามีคนร้องไห้
มันปั๊มใจเวอร์มาก
อ๋อ แล้วปีหน้าจะมามาอีกไหมคะ
หนูตั้งแต่เรียนจบหนูมาทุกปี แข่งขันก็เสร็จสิ้นลงแล้ว เราจะมาเคาะกันเลยแบบว่าขำๆนะไม่ได้ซีเรียสหนึ่งสองสามเลยไหมหรือว่าสาม
ห้าเลย
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าจาก คุณเต่า
อันนี้ดูแบบหน้างานชมเชยสองอันก็จะเป็นคนอีสานแล้วก็ศิลป์อีสาน
ว่า
ที่สามก็สายแนน
ว่า
จับมือก็ อาคาฮาดกับสินไซแต่ให้สินไซมงอาคาฮาดสอง
อันนี้มาช้าให้วงเดียวใครมงถามเลย
ใจ
ใครมง โพสามทีมสุดท้าย จากคุณครูชายา
มันมันเป็นแบบมีพื้นที่จำกัดมากสายแนนลำตะคอง
เวอร์มากมากที่สองละคะ
อ่า ที่สองซีนิสาน
ว้าวเซอร์ไพรส์สุด
มงลงได้แก่โคกอพิทยาคมค่ะ
ได้อยู่นะคอนเทนต์นี้
มงลงสีใสเคาะ
มากเอามาถามคุณพัชระ
ที่สามสองวงนี้คืออาคาฮานแล้วก็ซินีสานอันที่สองสองสายเนน ที่หนึ่งก็คือตายตัวอยู่แล้วสินไซ
อ่ะโคจาก คุณ Lookbad
จากประสบการณ์ที่ดูมาแล้วคิดว่าแบบว่า คิดว่าตัวเองฟันถูกนะปีนี้ ฟันไม่ถูก ฟันไม่ถูกลังเลสายในลำตะคองกับสิงห์อีสาน ความเป็นเราอะเนาะเราอยู่สิงห์อีสานให้สิงห์อีสานละกัน
เออ
ที่สองให้อาคาฮาเพราะว่า เลิศ
อ่าอ่าอ่า
ที่หนึ่งก็ต้องเป็นสินไซอยู่แล้ว
สินไซมงอาคาฮาดรอง แล้วก็สินอีสาน เดี๋ยวเราไปดู การประกาศผล
เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปดูการประกาศผล
วงแรกครับได้แก่วง คนอีสานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดเลยครับ
ไม่นะ ไม่
ได้แก่วงศิลป์อีสานมหาวิทยาลัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ปิดตำนานนางรอง
รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่วง วงโปงลางอาคาสีจังหวัดมหาสารคามครับ ขอแสดงความยินดีกับ รางวัลชนะเลิศครับได้แก่วง วง วงโปงลางสินไซจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ร้องเลิศมาก
จะร้องไห้
ทำดี
แต่ฮึบไว้ก่อน
ทำดีแล้ว เลิศ
เต็มที่สุดๆนะคะ ถึงจะเป็นเวทีแรก ดีไม่ดียังไงก็เต็มที่
โอเค
ดูนี่ค่ะ ดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ทำดีเวอร์
นะรบกวนช่วยเคลียร์ครับ
เก่งมากเลย แล้วดูแล้วแบบ ทุกคนเต็มที่เต็มใจที่จะทำดังนั้นวันนี้พวกคุณทำหน้าที่ของคำว่าศิลป์อีสานได้สมบูรณ์แบบแล้ว ขอให้กำลังใจบ้านหลังนี้ต่อให้เขาเรื่องนี้นะครับ
พูดที่ใต้บ้านสุด
นะครับรุ่น สิบเก้า ปี แล้ววันมะรืนนี้รุ่น สิบสาม ปีนะครับ นะก็จะไม่
ซื่อ
และแล้วก็จบลงไปแล้ว
พรุ่งนี้ก็คือวันใหม่
ผลการแข่งขันก็คือเป็นตามโพลที่เราวางไว้ตอนเช้าเนาะก่อนที่จะมาโพลจากกระแสโซเชียลก็คือเป็นไปตามนั้นเลยศิลป์อีสานของเราก็ได้ชมเชยแต่ว่าผลงานดีเวอร์
แต่ยัง move on บ่ได้นะ
ศิลป์อีสานมันทำให้เราคาดหวัง เมื่อเรามีแผนที่จะดูพรุ่งนี้ต่อเราก็ต้องมีที่พัก วันนี้เรามานอนที่โรงแรม ฟอร์จูนโคราช เดี๋ยวเราไปดูห้องกัน
ตื่นค่ะ ตื่นได้แล้วค่ะ อ้าวยังไม่กลับอีกเหรอคะ
ฉันตื่นตั้งแต่แปดโมง
กลัวผีหรือเปล่า
เพราะว่าแอร์หนาวมากจริงๆ จะกลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ว่าที่นี่แบบนอนสบายมากจริงๆค่ะ ที่พักนะคะเราอยู่ตรงข้ามนี่เลยค่ะ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีอีกครึ่งเซตนะคะ ไปชมการแสดงโปงลางต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เซ็นทรัลอยู่ตรงไหนเอ่ย ฉันมองไม่เห็นเลยอะบูเก้จ๋าเพื่อนรักกับกรุงเทพค่ะนมร่วงด้วยค่ะ
กลับกรุงเทพได้แล้วค่ะ
เพื่อนรัก
ได้คอนเทนต์ ได้คอนเทนต์สุดๆ
ซีนนี้ได้นะ
Good morning ค่ะ Good morning ค่ะ อาบน้ำแล้วค่ะ
ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วเรากำลังจะเดินทางไปที่ เซ็นทรัลโคราชต่อ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลโคราชเราจะไปดูรุ่นมัธยมแข่งกัน
วันนี้เรามาดูประกวดโปงลางชิงแชมป์พระราชทานของระดับมัธยม
ทำไมหน้ามืดจัง ซึ่งตอนนี้ก็คือมาเร็วเวอร์
วัน วันนี้คือมาแบบ มาแบบปล่อยใจสนุกสนุกมาแบบ
เมื่อวานนี้คือเรานั่งอยู่ตรงนั้น
เป็นน้องใหม่ดีใจหลายหลายค่ะที่ได้ขึ้นมายืนบนเวทีนี้การขอให้พ่อแม่พี่น้องซอยเป็นกำลังใจให้วงโปงลางขุนหาญอีสานศิลป์เด้อค่ะ
เออจริง
โอ้ยเสียงปรบมือสวด
เสร็จแล้วมีโผล่ไหมคะ
ยังอะดูยากเพราะมันกินกันยากมาก
เมื่อวานนี้ว่ายากแล้ววันนี้ดูยากกว่า
วันนี้ยาก
ให้ดีกรีแชมป์เก่ายืนไว้ก่อน ที่หนึ่งอ่ะ นอกนั้นก็คือเดาไม่ได้เลย คุณหารอีสานศิลป์เขาอาจจะแบบว่าพรวดพลาดเข้ามาก็ได้
โหบอก ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ เราจะพยายามให้มี ปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปค่ะ
กลับแล้วเหรอลูกแบบ
ขอโพลหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
ตีกันนวลยืนรอแล้ว แต่ว่าชมเชยน่ะคือหนองคายชมเชยอยู่แล้ว
หรอ
ขุนหารน่าจะหลุดไปสามไม่สามก็สี่เพราะมาตรฐานในเรื่องของโชว์แล้วก็ฉากเอาสีกันนวลจับมือกับกพสวรราชเนี่ยคือ
หลักการมาแล้ววะ แตกต่างจากเราเวอร์
หลุดมาไม่สามก็สี่
โอเค ตอนนี้เราก็ดูโปงลางเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> รอที่จะกลับขอนแก่นกัน แต่ก็ยังไม่ประกาศผลของรุ่นที่เราดูมาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะลงไว้ท้ายคลิป แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปหน้า บ๊ายบาย ดูเสร็จแล้วขอโพลหน่อยค่ะ
สามนี่ให้ ขุนหาญ
เออ
ขุนหาญเพราะว่าแบบฟอร์มเขาก็ดีอยู่อาถานตื้อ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 อาจจะสู่อื่นๆไม่ได้เนาะแต่ว่าฟอร์มเขามันโอเคเนาะ
อืมเพื่อนเราเนาะ
<laughs> จับมือจับมือก็คือสีกันนวลจับมือกับวรราช สีกันนวลมง
โอเค
ถูกปะ
ใกล้แล้วใกล้ประกาศแล้ว
ชมเชยอันดับที่สองได้แก่ วงโปงลางขุนหาญอีสานศิลป์จังหวัดศรีสะเกษครับ
รางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง ได้แก่ วงโปงลางดอกชมโคจังหวัดเลยค่ะ
รองอันดับสองได้แก่ วงโปงลางมูลมังฝั่งน้ำโขงจังหวัดหนองคายครับ รางวัลชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีพื้นบ้าน วงโปงลางชิงถ้วยพระราชทานในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการท้องถิ่นอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แชมป์ปีนี้ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับวงโปงลาง กาฬสินธุ์วิทยาสรรค์ครับ
นั่นหมายความว่า
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่วงโปงลางออนซอนอีสานจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ